สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับวัตถุมงคลที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอา พระหลวงพ่อทวด รุ่นปาฏิหาริย์ที่ออกเมื่อปีพ.ศ. 2549 นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ ในวันนี้ก็นำเอาพระนะครับสององค์ นำมาให้ท่านได้ชม สำหรับองค์แรกนะก็จะเป็นพิมพ์เตารีดเนื้อว่านนะครับ ความคมชัดลักษณะอะไรของพิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นความคมชัดของพิมพ์พระนะครับ สำหรับพระหลวงพ่อทวดรุ่นปาฏิหาริย์ครับก็จัดสร้างตามแบบฉบับโบราณนะครับ จัดสร้างโดยการกดพระนะด้วยมือทีละองค์ทีละองค์ก็จะทำให้พระแต่ละองค์นะครับมีความคมชัดความสมบูรณ์แตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นการใช้เวลาว่างๆนะครับนำเอาพระที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเพื่อเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ สังเกตลักษณะของ มวลสารเนื้อว่านนะครับ มองไปแต่ละมุมท่านก็จะมองเห็นความคมชัดนะครับ ลักษณะของ มวลสารเนื้อว่าน ดูแล้วก็มีสมาธิอยู่กับพิมพ์พระนะครับ ก็เป็น วิธีในการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ แต่ละคนนั้นก็มีวิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับอะไรที่ด้านหน้าของ พิมพ์พระนะครับ ที่ด้านหลังนะครับสำหรับพิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ที่ฝังด้วย ชิ้นกรุบางขุนพรหมนะฮะ ขนาดของชิ้นกรุที่ฝังลงไปก็จะมี ขนาดแตกต่างกันไปนะครับสำหรับพระแต่ละองค์นะ สังเกตลักษณะของ ผงแร่สุวรรณมงคลที่โรยลงไปที่ด้านหลังนะครับ แต่ละองค์ก็จะมี จำนวนมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ ประกายที่เกิดขึ้นเวลาที่ แสงกระทบกับผงแร่สุวรรณมงคลนะครับระยิบระยับดูแล้วก็มีเสน่ห์นะฮะ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหลังของ องค์พระนะครับ มองจากด้านข้างก็จะมองเห็นลักษณะนะครับมิติความหนาแล้วก็ รายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ดูไปก็จะมีสมาธินะครับอยู่กับ รายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับมวลสารเนื้อว่าน ก็จะเป็นลักษณะนะครับที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ สำหรับองค์นี้ก็จะเป็นองค์แรกนะครับ พิมพ์เตารีดใหญ่นะครับ องค์ที่สองนะครับก็จะเป็นพิมพ์พระรอดนะครับ ความคมชัดลักษณะเรทของพิมพ์พระนะครับขยายภาพขึ้นมา พระแต่ละองค์ก็จะมีความคมชัดนะครับ ความสมบูรณ์แตกต่างกันไปนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับสำหรับพิมพ์พระรอดก็จะฝังด้วยชิ้นกรุบางขุนพรหมน่าสังเกต ขนาดก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ผงแร่สุวรรณมงคลที่โรยลงไปที่ด้านหลังนะที่ด้านข้างขององค์พระนะครับสำหรับพิมพ์พระรอดก็จะเป็นรุ่นปฏิหารข้างละเซนนะครับจัดสร้างปีเดียวกันนะครับ ปีพ.ศ. 2549 นะครับสำหรับรุ่นปฏิหารข้างละเซนก็ได้ทำการนะครับปลุกเสกต่อเนื่องอีก 3 ปีนะครับ ก็จะออกให้บูชาเมื่อปี 51 นะครับสำหรับพิมพ์พระรอดข้างละเซนนะครับที่ฝังชิ้นกรุบางขุนพรหมก็จะเป็นพิมพ์ที่แจกกรรมการนะครับ มีการจัดสร้างอยู่ที่ 499 องค์นะครับสำหรับหลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่ที่ฝังชิ้นกรุบางขุนพรหมก็จะมีจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ 1,999 องค์นะครับ จัดสร้างปีเดียวกันนะครับ แต่ว่าออกให้บูชาคนละปีนะฮะ สำหรับพระทั้งสองพิมพ์ก็เคยทำคลิปแยกมาแล้วครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับ ใช้เวลาว่างๆครับ นำเอาพระทั้งสองพิมพ์นะครับ มานำมาดูนะฮะ ก็จะเป็นพิมพ์พระรอดนะครับ แล้วก็พิมพ์เตารีดใหญ่นะครับ จัดสร้างปีเดียวกันนะครับ ปี พ.ศ. 2549 นะครับ ขนาดของชิ้นกรุบางขุนพรหมที่ฝังลงไปนะ ก็จะมีขนาดแตกต่างกันไปนะครับ ดูแล้วก็เพลิน ดูแล้วก็สบายใจนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับ ใช้เวลาว่างๆครับ นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาดูมาชมพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ พระหลวงพ่อทวด รุ่นปาฏิหาริย์นะครับ จัดสร้างเมื่อปี พ.ศ. 2549 นะครับ ในวันนี้ก็นำเอาพิมพ์เตารีดใหญ่นะครับ หลังฝังชิ้นกรุบางขุนพรหม แล้วก็พิมพ์พระรอดนะครับ ข้างลายเซ็น ฝังชิ้นกรุบางขุนพรหมนะครับ นำมาให้ท่านผู้ชม ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมา ณ ที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ